ใส่ทองแล้วรถเพิ่ง modify กว่าจะถึงก็ไฟเธอคงไม่เข้าใจ จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร
ครับสวัสดีพี่
สวัสดีครับพี่นายพอดีผมติดตามพี่มานานแล้ว
ครับ อ่า
พอดีผมอยากทำรถเห็นผลงานร้านพี่เยอะ
คันนี้เนาะอ่า
ใช่ครับอยากสุดนะพี่จัดให้ผมหน่อย
ได้จัดให้พี่พี่อยากทำอะไรมั่งร้านผมนะแต่งหล่อมูแรงช่วงลงช่วงล่างแม็กยาง modify แรงครบวงจรเลยพี่พี่อยากได้แบบไหนผมจัดให้พี่ได้หมดแหละ
ผมก็ไม่เยอะหรอกพี่ประมาณสามสี่แสนนะครับพอดีเมียให้งบมาทำรถโดยเฉพาะเลยพี่
โอ้งบประมาณนี้นะพี่โคตรหล่อแทบจะบินกลับบ้านนะพี่ผมบอกเลยทั้งหล่อทั้งแรงแน่นอนการันตีเลยครับพี่พี่ไม่ต้องห่วง
พี่พอจะมีตัวอย่างให้ผมดูไหมครับพอดีผมมีเงินแต่ว่าผมไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องรถอะไรพวกนี้เลยพี่
ปัดโตโอเคพี่งั้นมานี่เลยนี่เลยครับของพี่เป็น All New สองพันห้าเนาะนี่ต้องประมาณคันนี้เลยพี่งบไม่เกินแสนครับอ่าชุดไล่ข้างก่อนไม่รวมเก็บห้องเครื่องนะก็จะมีพวกอ่า remap หัวฉีดเทอร์โบคาร์ดแคมอินเตอร์พี่ประมาณนี้ครับไม่เกินแสนครับยืนพื้นส่งงานเกินสามร้อยห้าสิบม้าอยู่ที่พี่จะใช้ boost ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าม้ามันจะขึ้นตาม boost เทอร์โบอยู่แล้วครับพี่ประมาณนี้ครับ
อ่าแล้วพวกล้อยางช่วงล่างอะพี่อยากได้เฟี้ยวๆแบบเท่ๆสาวเห็นสาวกรี๊ดติดตกเทรนนะพี่พี่มีแนะนำให้ผมไหม
อืม นี่พี่ต้องอย่างนี้เลยพี่เลือกสองคันเลยครับนี่ดูจากสองคันนี้เลยครับนี่คันนี้ ดีแมก สองพันยี่สิบสี่ก็ประมาณนี้นะครับลายส่วนคันนี้เป็นเวลล้อเงานะครับผมนี่ก็ประมาณนี้พี่อยู่ที่พี่ชอบเลยนะครับผมพี่ชอบแบบไหนเลือกได้เลยพี่ตามสั่งอยู่แล้วพี่โอ้พี่ล้อยางจัดทรงครับพี่นี่ห้องแม็กสวยๆอยู่ในห้องแม็กเทียบเลยพี่หรือว่าพี่จะดูจากรถผมสองคันนี้ก่อนก็ได้ครับเป็นรถโชว์หล่อๆเลยนี่พี่อย่างตอนนี้กระแสต้องตัวนี้เลยครับพี่ของมันต้องมีเลยหรือว่าพี่จะเล่นเวลล้อเงาที่วัยรุ่นเขาบูมมาก่อนหน้านี้ครับพี่ทิศกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับพี่หล่อๆเลยพวกไอ้เนี่ยล้อยางอยู่ล้อยางจัดทรงโช้คอยู่ประมาณสามหมื่นนิดๆเองพี่ถูกมากครับร้านผมขายถูกมาก
อะไรครับพี่ ครับผม เดี๋ยวเลยพี่เดี๋ยวผมกลับไปคุยกับเมียแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมกลับมา
เอ้าพี่ไม่จัดเลยเหรอพี่อุ้ยวิดีโอคุยก็ได้มั้งเดี๋ยวผมคุยกับเมียพี่ให้ว่าเออพี่ต้องทำอะไรบ้างใช้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวผมคุยให้พี่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องกลับไปหรอก
มีแต่เงินสดพี่เดี๋ยวผมกลับไปเอาเงินที่บ้านแป๊บเดียวพี่ชั่วโมงเดียวบ้านผมอยู่ใกล้นี่เอง
ครับ เอา ไม่นานนะ
ไม่นานครับผมมาแน่นอนพี่ชั่วโมงเดียวครับเดี๋ยวผมกลับมาพี่
โอ โอเคครับเอ้าทุกคนวันนี้มีชุดใหญ่เด้อใครยังไม่ได้กินข้าวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวลูกค้ากลับมาทำชุดใหญ่เผื่อตอนเที่ยงไม่ได้พักว่าลูกค้าจัดชุดแสนกว่าเลยวันนี้ไปกินข้าวนะไปพี่รีบมาเด้อเดี๋ยวรอนี่ครับเดี๋ยวเตรียมตัวรอ
ชั่วโมงเดียวพี่เดี๋ยวผมมาแป๊บเดียว
โอเคชั่วโมงเดียวโอเคโอเคโอเค
Eight hours later.
เนี่ยจะหกโมงแล้วลูกค้าชุดเงินแสนยังไม่มาอีกเหรอ
น่าจะไปเคลียร์กับเมียว่ะพี่ผมว่ายังไงพรุ่งนี้เนี่ยดูทรงแล้วเขามั่นใจมากผมว่าพรุ่งนี้เขาน่าจะมาเลยพี่ก็ปิดร้านไปครับพรุ่งนี้เขาว่ากัน
อืม โอเคพรุ่งนี้ค่อยว่ากันครับ
One week later.
เนี่ยนี่ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วไอ้คันชุดแสนนั่นน่ะเขาไปเคลียร์กับเมียเขาถึงไหนอ่ะ
ก็รอหลายวันแล้วพี่ดูท่าไม่ได้ทำแล้วมั้งไปเคลียร์กับเมียถึงไหนวะโดนเมียตีไปแล้วหรือเปล่าพี่ดูท่า
ทรงคือ
ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย